น้ำแบบเรียวๆไปอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เราก็ จะไปไหนไม่รู้ เขาพาขึ้นรถเขาบอกว่าช่างเอียวช่างเอียว มานี่มานี่ จะพาไปไหนไม่รู้เอาผมก็กระโดดขึ้นรถมาเลยครับ ดูครับ มานั่งรถกับผู้สาวอีก วันนี้บางนุพาขี่รถเล่นนะครับบางนุ ไปไหนอ่ะบัง
ไปไหนไปไม้ไปไม้น้อง
ไปไหมน้องเอาเหล็กตายเลยเหล็กตาย
ไปไม้ไปไม้
เอาเหล็กตายเลย
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จังเยี่ยวทุกๆคนนะครับ
เนี่ย ใคร เอฟ ซี ทาง ภาคใต้นะครับ ก็ ใครรู้จักบางนุนะครับก็ทักทายกันได้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงานบางนุแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่บางไม่ใช่บางนุรีเมคนะ บางนุขับรถพ่วงนะ เอ่อบางนุเป็นคนคนไหนครับ
บ้านอยู่นครศรีธรรมราช
อ๋อบ้านอยู่นครศรีราชสีมานะครับ
นครไหนคะ
นครไหนอ่ะ
นครราชสีมา
วันนี้ก็มาขึ้นรถเจแม็กนะครับ บรรยากาศเราก็ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันข้างหน้าว่าเราจะไปไหนครับนี่กลับไปแล้วครับ นี่เราก็จะเดินทางไป ไหนไม่รู้ เราก็ตาม รถใครนอกข้างหน้าเนี่ย รถลูกพี่หรือเปล่า น่าจะ บรรยากาศสวยงามมากเลยแถวเมืองเลย
ตอนเย็นบรรยากาศดีกว่านี้
บรรยากาศดีวันนี้แดดออกครับปกติฝนจะตกนะครับ ปกติฝนจะตก บ้านใครอยู่ทางนี้บ้างเนาะ เอฟ ซี ก็ไปหาได้เด้ออยู่บ้านน้องกก เฮ้ยกกดูพูดผิด
ผมดู
ผมอยู่กกดูนะครับก็มาวิ่งงานอยู่นี่กินนอนอยู่นี่เลย ชีวิตคนขับรถนะครับ นี่ก็ ไม่รู้จะพาไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ผ่านไหม ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีสวนแก้วมังกรเยอะๆนะคะ
เฮ้ยมีรถตุกๆดีด้วยอ่ะ
อีเต็กอีเต็กเขาเรียกอีเต็ก
เฮ้ยขายครับ
ขาย
อยากอยากจอดรีวิวเนาะ รถแต๊กๆเมื่อกี้อ่ะ ขายเท่าไหร่วะขายกี่หมื่น
ต้องรีวิวตอนที่เขามาขายยางอ่ะพวกชาวบ้านคันใหม่ๆที่มาขายยางอ่ะ
ใช่ไหม
ไปได้ต้องไปที่ลานประมูลน่ะ
เหรอ
มีเยอะเต็มเลย ลานประมูลน่ะ
โอ้
เดี๋ยวค่อยหารอบใหม่ผมพาไปรีวิวที่ลานประมูลมันจะเขาจะมาต่อแถวกันเป็นแถว
อืม
ยาง สามสิบตันนี่พวกรถอีเต็กชาวบ้านจะมาดูเต็ม
เขาใส่บนรถเขาเขาเลย
ใส่บนรถอีเต็กนั่นแหละมาเลยมา
ใช่
ไม่ไม่ไม่เอาลง
จอดรอ ไม่เอาลง
อ๋อ
มาลงตอนช่างขึ้นรถทีเดียวนี่ก็ไปขายยางกันเลย
ไปขายที่บ้านเราไหมนี่
ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะไป
ไม่แน่ใจ
วังในวังประมูล
อ๋อ
นี่นี่นี่ทุกยางเลยนี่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 
เออเออนี่นี่นี่เดี๋ยวจะซูมให้ดู
นี่ทุกทุกยางเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยซูมเอ้ย
เนี่ยทุกยางอะไร
โอ้ยกดผิดแม่
ไม่ทัน
ซูมไปซูมเยอะเกิน
สามสิบคันเอา สามสิบตันเอาแต่รถอีแต๊กมาเนาะ
นุ่งไงไล่แกมังกรข้างบน มองไม่เห็นเลยบังต้นไม้แล้ว
ไหน
นั่น
แก้วมังกรเหรอ
นั่น
ใช่ค่ะ
ได้เล็กแต่ว่าอะไร
อันนี้เส้นเส้นอะไรวัง
เส้นวังไอเมืองเลยนาด้วง
นาวัง นาด้วง
นาด้วง
ผมจะอ่านนาวังอย่างเดียวเลยโอ้จักวังอีหยัง
มันก็ไปออกนาวังได้เลยแต่มันถึงอำเภอนาด้วงก่อน
เส้นก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไร ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขามันก็ไม่เขาหรอกมันเป็นเชิญเนินเนิน
เนินเนิน
เขามันก็เขาไม่แรงหรอก แต่เส้นภูจะไปอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นภู โอ้เนินนี่แบบนี้ก็รถหนักก็
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ผมวิ่งยางมาลงสีตังนาด้วงใช้ได้อยู่แต่เราจะมีอีกเนินหนึ่งสูงกว่านี้อีกสุดเกียร์เลยเหลือเกียร์
ยาก เหรอ
ใช่
หนึ่งเลย
เหลือเกียร์หนึ่ง
เหลือเกียร์หนึ่งเลยขนาดยางเลย
โอ้โห เขาสวยมากเลยเห็นบรรยากาศเห็นไหม
นี่ก็ ตำบลนาที่ตับ เทศบาลที่ทำสวย
สวยงามมากเราจะมาดูข้างในรถกันอีกครับ คือกล้องเราสามารถแบบ อินกล้องได้เราอยากจะอยู่ยังไงก็ได้ครับนี่ก็นั่งรถไม่ทำอะไรนะกินนอนกินนอนอย่างเดียว
ขึ้นเจ็ดโลแล้วอะน้ำหนัก
ขึ้นเจ็ดโลแล้ว สาวเมกบอกว่า
สวยไหมเขาลูก
ขึ้นเจ็ดโลแล้ว ใครเป็น เอฟ ซี พี่เขาบ้างครับ
ได้ได้ได้เป็นยิปซีก็ทีนี้เลยมาอยู่ตั้งเดียว
นี่ครับมาอยู่กับช่างเอียวสงสัยจะได้ออกกล้องตลอดแล้วทีเนี้ย เหมือนไอ้ไอ้คนขับรถตักอ่ะ พี่พี่ถ่ายผมหน่อยพี่พี่ถ่ายผมหน่อย ทีมงาน
ถ้าออกกล้องบ่อยๆต้องผอมนะ
นี่รถอีกรถอีกมาจากลุงโม่
ทีมงานเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ มีอะไรก็ ช่วยเหลือกันอย่างเมื่อ นี่ รถพี่เน่งติดนี่ สุดยอดเลยครับก็เอารถผมลากรถตักลากไม่ขึ้น ต้องถอดรถแรงครับรถแรงเดิมๆรถแรง
เสียดายนะมันไปไม่ถึงเขานู้
อ๋อ อ๋อนี่เลี้ยวตรงนี้เอง
ตรงนี้แต่ก็ยังอีกไม่นาน
นาดินดำ อ๋อโรงโม่อยู่นี่เอง
ถ้าไปตรงโน้นแม่น้ำอะไรนะคะ ไอ้ตัวบอกอะแม่น้ำสวยๆอะ
โอ้ เราไปโรงโม่นะครับไปเอาหิน
แต่ฝั่งนี้ก็บรรยากาศดี
น้ำโขงหรืออะไร
บรรยากาศ บรรยากาศคือแบบเมื่อเช้าผมตื่นมานะ
หมอกเต็มเลยเมื่อเช้า
หมอกเต็มรถเลยเมื่อเช้า หมอกเต็มรถเลย ให้เขามาก่อน
มาได้
ทำไมพี่ไม่จอดก่อนล่ะ แต่พี่รถหนักเออไม่เป็นไรผมเข้าใจอยู่แต่ปกติพี่ชะลอขนาดนั้นแล้วพี่จะจอดนะ เพราะว่าเลนเรามันไม่มีรถ แต่ไม่เป็นไรครับ ปาร์ตดีมากเลยเดิมๆตัวนี้เป็นรุ่นสิบน็อตนะครับ เอ่ออีซูสามหกศูนย์นะครับ เนี่ยมาดูสไตล์ขับของบังนุครับ
บางจอบเดิมๆบางจอบเดิมๆ
บังชอบเดิมๆนะครับ บังพูดภาษาใต้เลยเพื่อ เอฟ ซี ใต้เขาจะได้ฟัง ใครเป็น เอฟ ซี ใต้บ้างครับก็ทักทายบังนุได้นะครับ
บางจอบเดิมๆแต่เบอร์เซิร์ฟคือความแรง
ได้
นะจ๊ะ นี่
โรงโม่ทางแคบๆเองนะ
เมืองเลยส่วนมากเป็นอย่างนี้เลย
โอ้
มันมันลักกันเยอะพวกรถเบรกอ่ะ
นี่เราก็จะเลี้ยวเข้าโรงโม่ป๊าดดูทางโรงโม่เขาไป แคบเหมือน
เหมาะ เหมาะกับพวกรถหกล้อพ่วงอ่ะ
เออ
เส้นนี้เหมาะกับรถหกล้อพ่วง
ร่วมใจอะไรเนี่ย รถพ่วงอ๋อเวลาสิบห้านาฬิกาห้ามเข้า
ใช่มันมีเวลาติดเวลาอยู่
มีติดเวลาด้วยนะครับเส้นนี้นะครับพี่น้องไอ้นี่ผมไม่เคยมาจริงๆคือ
คือมันจะ
คือคิววันนี้ผมคิวสองต่อจากบางนุนี่แหละ ผมก็เลยแบบเอออยากมาดูนู่นนี่นั่น แต่หินขาวๆดีนะหีเอ้ยไม่ใช่หิน <coughs> ยังติดข้อนอกมาเลยนี่ หินหินขาวมากนะ จะไปเติมสระอีนะ
กินขาว
อือสาวสาว
ผู้สาวก็ขาว
สาว เฮ้ยคือว่าไรยินเฮาวะ โอ้ยเจ๊จ๋าไม่มานี่เซลสาวเอาเซลเอาเลย นี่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 อีกคนหนึ่งเปิดโอ้
อีหลีคักเนาะ
ลืมเปิดกระจกไปนิดหนึ่งฮัลโหล
ตามเอาหินบ่อยๆเนาะ
ใช่เราต้องไปเอาหินเอ้ยหินบ่อยๆเราจะได้ไม่เห็นสาว แต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามีเมียแล้ว แต่ก็ได้ก็ไม่ดีหรอก ดูคน ดู
โอ้
กินอย่างเดียวเลยอ่ะกินอย่างเดียวเลยอ่ะ
กาแฟ
กาแฟอะไร
เอ๊ะนี่โกโก้
กาแฟเย็น
โกโก้ลดความอ้วน
ทำไมหน้าสวยอย่างอ่ะเนียนมากเลย
แม่ให้มา
แม่ให้มา แม่มาแค่นี้ไหม
ที่เหลือหมอ
ไม่ไปใส่รั้วฟันอ่ะ
ค่ะ
หลอกว่า
ไม่ใส่รั้วฟัน
แม่ไม่ให้มา
ไม่ไม่ใส่
ไม่ดุไง
อ๋อ
เห็นไหมสวยไหม
ดูอ่ะยังสวยเลยอ่ะ เนี่ย
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีมากเลยดูดิ มีคงมีเขา ไม่ใช่เขานะครับเป็นหิน
มีวัดมีวัดบนนู้นด้วยเนี่ยไม่วัดอะไร
วัดอะไรไม่รู้มองไม่ถึงหรอก ดูดึงไปแล้วครับเห็นแต่ต้นกล้วยนู่นครับวัดนู่น โอ้ มันโฟกัสก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงโรงโม่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ขอฝากไว้เดี๋ยวไปถึงโรงโม่เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ